โอเคผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับกับ Coszz Castingame โอเค วันนี้อยู่ในเกม Minecraft นะครับ แล้วชื่อช่องกูจะยาวไปไหนวะพูดแม่งต้องพูดหายใจไม่ทัน หายใจแทบไม่ทันเลยทีเดียว
โอ้แรก
ต้นเดียวแม่งโคตรมีคุณค่า
โอ้
เอ้า เฮ้ยไม่ดอกไม้เหรอ อ๋อ ว่าไม้หายหมด ตื้อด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 ื้อ
โอเคนะครับตอนนี้ เราได้ชุดกระเชนแล้ว
โอเค
เราหาหมูนะครับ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  อันนี้ผมไม่อัดนะครับเพราะว่าช่วงนี้
ว้าว ไดมอนด์
ผมเอาค่อยที่ไงคอมกากนะครับ อัดทีนี่มีแหลกเลย
อัดทีก็มีแหลก <laughs>
หมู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 
เพชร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  ไดมอนด์ นักประดาน้ำครับผม โอเคกลับไปฟาร์ม
โอ้แม่สาวน้อยนั่นไงทำ
กลับไปฟาร์มต่อต้นไม้ เคได้ของนี่ละน้ำ ที่เราก็หาชูก้า <coughs> เค sugar cane พอแล้วนะครับ ก็แค่นี้ก็น่าจะเยอะพอนะ23 เคครับสมุดได้7เล่ม
โอเคครับตอนนี้ ได้เวลาไปเหมืองเราแล้วครับ
วับ
What fuck
ชึบชึบจึ๊บอ้อย damage ว้าว diamond เยอะอยู่ เยอะอยู่ ใช้ได้
โอ้นั่นยัง
ใช้ได้เลย พี่เร่งเสียงเลยได้ ไม่ได้ยินเสียงละ
ไม่ได้ยินเสียงอะไร
แทบไม่ได้ยินเสียงเองเลยอะ
อะไรผมไม่ได้พูด
พี่
ตั้งแต่ตอนนั้นผมไม่ได้พูดเลย
อ๋อ ว่าละ แต่ไมค์เองมันดูเบาหนูนะ
ก็ผมปรับให้มันเบา เพื่อเวลาช็อตไง
อ๋อ วู้ ทำใหญ่มาก เพชรเยอะด้วย พี่เอ้ย พี่เจอทำดีอ่ะ
อือฮึ
มันขาดก้อนหนึ่งอะถึงจะฟูได้ โอ้เน Nether ก็มาว่ะ ทีตานี้มา
เอองั้นก็ฟาร์มของเผื่อผมด้วย
ฮะ โอ้ ชิต อุ้ยพี่มาฟาร์มมากูเลย200กว่าบล็อกเองเนี่ย รูเบลเลอร์
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาผมไม่แย่งกันไม่แย่งกัน
รูเบลเลอร์กูไม่ถือว่าแย่งเนี่ยกูจะ full diamond ตั้งนานเนี่ยเพชรเยอะแยะทองเทิง เหลือล้น จำทางไม่ได้ไอ้ทองเมื่อกี้มันเป็นกระจักเลยอะแต่กูมาทางนี้ก่อน ต้องย้อนกลับไปเอาทอง เพชรเยอะมากทองด้วยลาพีด้วย เย้ ต้องจำทางไว้นะ แล้วคือทางแม่งมีไปต่อเรื่อยๆเลยอะ โอเคนี่ Nether ทอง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  Full diamond ก่อน ที่สำคัญ เค redstone เก็บไว้ เคกลับครับกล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 ับ กลับเอาทองตรงนู้นแล้วเราก็ฟาร์มของตรงนู้นอีกนิดนึง แล้วค่อยมา Nether เธอ โอ้ลืมเก็บเทปไปอีก โอ้ยโอ้ยโอ้ย ว้าว นี่จำทางไม่ได้แล้วอะ เราลงมาจากทางนี้ไหม ใช่วะ โอ้ชิบหายละ อ๋อนี่เอามาจากทางนี้ ถ้ำแม่งเพชรแม่งเต็มถ้ำเลยอะพี่เอ้ย พีฟูยัง พี ไอพีพูดหน่อย
ยัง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 
เออกูเหลือเพชรให้25 เม็ด กูจะทำดาบชาร์ป4ดีวะ
เอาทำของพี่เลย ผมไม่เอาก็ได้
ก็คือเพชรเหลือ
ผมหา
ตรงนี้มีโต๊ะครับ
แล้วคือจะเอา redstone ไหมทำเนี่ย redstone เยอะ
ไม่ต้องละ นี่มีอ่ะโอ้โหนี่ไงเจอแล้ว ถ้ำทองกู ตรงนี้ทองเยอะ
ผมไม่ใช่ทำทองเป็นผมเป็นเลวินกาก เขาต้องเรียกว่าเลวินกากสิ
ถ้ำเนี่ยเยอะจริงนะ
เนี่ยผมกากมากเลย
โอเคพี่ขุดตรงนี้เสร็จพี่ไป Nether ละ มีทองอยู่90ก้อนโอเค lapis มีเปล่า
พี่แมม จริงๆผมใกล้ฟูลแล้วแต่เหลือเพชรไว้ให้ผมบ้างก็ได้นะ
อ๋อ คือไม่ต้องห่วงไงเพชรอะคือไงยังไงก็เหลืออยู่แล้ว อ๋อขุดไม่หมดอีก เนี่ยเหลือเฟือจริงๆเพชร มาดูดิเพชรเต็มถ้ำเลยอะ9 ที 9 ทีลงไปเถอะ โอ้ เฮ้ย มันเป็น Nether ที่ค่อนข้าง เหี้ยพอสมควร
อีสปา
Border มันมาอยู่ในใจกลางของ border อ่ะมันอยู่ใน Nether อ่ะมันกินไปครึ่งนึงอ่ะเพราะฉะนั้นมันมีแค่ spawn เดียวเท่านั้นอ่ะ นี่ก็ได้อยู่ หัวกล้องได้พอดีเลย
ท่านผู้ชมนะครับตอนที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่ เรามีโอกาสชนะไหมครับโปรดคอมเมนต์ด้วยนะครับ มันไม่ใช่อะไรสัก
โหยตัวนั้นมันขี้โกงอ่ะมันอยู่บนต้นไม้เอ้ยมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งอ่ะ ฉะนั้นเราไม่เอาครับ เราปล่อยมันไป ตามนั้น ฮึบ อุ้ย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 ไอ้สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยดูเลือดกูดิพี่ โคตร epic
แบงค์ ฮิวเลือดก่อน ทำไมถ้ามี emerald เยอะแท้วะ
หนึ่งสองสามสี่ ไม่สนละพี่ปรุงยาละ
ถ้ำเนี่ยบอกเลย emerald เยอะมากเลย
ก็ดีเวลมึงก็เยอะ
แต่ถ้ำนี้ไม่ค่อยมีเพชรมีแต่ emerald
พี่เหลือเพชร31 เม็ดอะพอปะ
ผมมี15 เม็ดอะ
ทำ fishing rod เผื่อพี่ด้วย
อือฮะได้ อะไรวะ ทำจะใหญ่
อะไรอะ
ทำจะใหญ่ แต่แม่ง ตันโคตรเร็ว
โอเค
คือตอนนี้ผมมีทอง94อัน
ก็ดีไป แก็บเยอะทุกคน เวล5 เคฟูเทคสองก็ไม่รู้ครับว่าดาบชาร์ปสี่หรือเปล่า
เอาไม่เหลือเพชรให้ผมหรือเปล่าไม่เหลือ
ก็เหลืออยู่25ไง
ถ้าต่ำกว่า24นี่คือ
เอ้ามึงยังไม่ฟูอีกเหรอ
ยัง
คิดว่าฟูเรียบร้อยนะ เหลือ17อ่ะพี่ เพชรอะ
ไม่เป็นไรผมไม่ฟูก็ได้
ไม่พอเหรอ
อ๋อ ผมมีเพชรเหลืออีก17อันน่ะ
เฮ้ยก็ได้อยู่มันฟู diamond อะมันใช้24เว้ย full diamond ใช้24บวกกับอีก17
พี่แมนเหลือเพชรเท่าไหร่นะ
17 17
17 17ก็เป็น24ใช่ไหมไม่ใช่24
จริงดิ
34เออ
พอ เดี๋ยวพี่ช่วย อ๋อ
อ๋อ เป็นผ่านแอปแอปแป๊บ
อุ้ยอุ้ยเกือบตกลาวาอีกแล้วเมื่อกี้ก็โดนลาวาไปแล้วรอบหนึ่งทางวีดีมีน้ำไหมเนี่ย
ถ้า UHC มีการเพิ่มเลือดแบบไม่ต้องใช้แอปเปิลทอง
มีเหรอ
สมมติถ้ามันมีอ่ะ
ก็ดี
อย่าลืมนะว่าอัดคลิปอยู่
ครับ
โอ้โห
เคดาบทับสิ
เหลือเพชรเท่าไหร่
17
โอเค
แอปเปิลสีแดงมีเหลือปะ
มีแค่หมดแล้วอะ
ชิบหายแล้วเหลือทองเติมเลย
เหลือทอง 28
กูเหลืออีก 3-4มี9ลูกนะตอนเนี้ยแอปเปิลทองอะ
ผมมี 8ลูกเพิ่งกินไปเมื่อกี้
อย่าลืมนะครับ fishing rod ให้พี่ด้วย
อือฮึ
เอ็นวิวมียัง
เดี๋ยวแล้ว
โอเคพี่เก็บมีละแล้วตัว
ชาร์ป 3
enchant มียัง
ยัง
โอเคพี่เก็บฮะ โอเค รอ ครับผมรออุ๊ย เกือบ ไม่เกือบตกแล้ว เพชรพอมาละพี่ลองย้อนกลับไปเก็บฮะ
โอเค เราเก็บมาให้หมดเลย
ทันบ่เนี่ย หูออกมาเจอ creeper 3-4 ตัวไอ้เหี้ย เอ้ยโอ้โหยังดีมีชุดเพชรนะเนี่ย ไม่มีกูตาย
มา เอาผมเป็นชาร์จก่อน
ลงมาปุ๊บอ่ะ enchant เดี๋ยวกูดูคนให้เอายาไป
เอาอันนั้นมา ไอเพชร
เฮ้ยเอายาไหมเอายา speed ในพี่3ขวดเร็วๆ
เอาเร็วๆเอาเพชรมาให้ผมดิ
เอาไป พี่ดูคนฮะ มีลูกธนูปะ
ไม่มี
โอ้ย โอเค โปรเด็ก2ดาบชับ4มี fishing rod ไหม
ง่ายเดี๋ยวครับให้
พี่ดูคนนะอยู่ไม่มีคนมาเลย
อ้าว แล้วไอ้ยายหายไปไหนอ่ะ
เอ้า
เฮ้ย ผมต้องการ ลองเสื้อดิ เจเสื้อผมโปรเทค2
เฮ้ย แล้ว deathmatch นี้ตัดต้นไม้แล้วมัน drop เสื้อมัน drop แบบเพื่อนหัวตอนเนี้ย
drop ดิ เคเราวาง
เอ้ยครับ ขวานเพชรให้พี่หน่อยดิพี่ทิ้งไม้หมดแล้ว
ผมก็ไม่มีผมก็เดี๋ยว นิดเดียวเอง
เพชรอะ
ขวานไปเก็บดิเนี่ยข้างล่างอ่ะ
มีเหล็กปะ
มีนี่
เอาเหล็กมาสั่ง
เยอะเลย แล้ววิ่งเลย
ไป9 ลูกก็9 ลูกวะ
แกมา โอ้ยไม่ใช่หินหรอกใช้ไม้ไม้มีเยอะว่ะ
ผีมาเร็ว ทางนี้
เดี๋ยวคนว่า
เจอแล้วสีแดง พี่ขอตัวนี้พี่ขอ
โอ้
เฮ้ยสองตัวคนละตัว พี่เอากางเกงเหล็กเอง
เฮ้ยมาก่อนถอย
เอาไงท้าทายนับมือเหรอฮะ เฮ้ยมันเอาจริงว่ะ กูมีสเต็งเลยกูมีสเต็งเลยกูมีสเต็งเฮ้ย
ฆ่ามาได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮ้ย เฮ้ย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  ไอสัตว์ชอเดม
ให้หมูฆ่าได้แล้วตัวหนึ่ง
เฮียฆ่าละ
ไหนอะ
เนี่ย
วอเด มันไม่มีแก๊ปเหลือให้เลย
ตอนนี้พี่แสบจมูกมาก
อ่ะเดี๋ยวแสบปากเดี๋ยวแสบจมูก
โอเค เดี๋ยวไปหาคนต่อ
โอเค
โอ้ยเจอแล้วเจอแล้ว เห็นขามันแวบๆในป่าน่ะเห็นละ นู่นสีเหลืองสีเหลือง เป็นชาร์จ
มีกี่คน
คนเดียว แต่ไม่น่าจะไหวน่าจะโหดอยู่ อุ้ยมีเต็งด้วยพี่มีเต็ง
อยู่ไหนอะ
มึงไปวิ่งตามกูมาวะ
เงียบดิ
เออนี่มันอยู่ในนี้มันในเนี้ยอยู่ในเนี้ย โอ้โหมันไปขึ้นตรงนู้นแล้ว
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
มันอยู่อย่างนี้แหละ
มันหนีแล้วมันหนีแล้ว
เฮ้ยเห็นคนแล้วกำลังชาร์จคนหนึ่งอะ สีม่วงสองคน ไปพี่ปะ
ไหนอยู่ไหน
มึง ไปไหนเนี่ยหลัง ไปไหนตรงนู้นนู่น นี่มันอยู่ตรงนี้ชิบหายพี่เอ้ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว เห็นแล้ว
อุ้ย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 พี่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  พี่พี่ไอพี่
วิ่งวิ่งหนีก่อน
ใจพี่มันอยากบวกอะ
มันเอาผมว่ะมันเอาผมว่ะ
กลัวอะไรมันไปกลัวอะไรมันไปกลัวอะไรมันไป double hit เหรอ double hit เหรอ เออ
แมนช่วยผมก่อนดิ
พี่มาช่วยแล้ว หนีก่อนหนีก่อน
โอ้ย อย่าวางระวาผม
ใครวางมันวางก็พอ
เฮ้ยผมพูดผิดอย่าอุดลาวาผม ต้องการเลเวล13อ่ะ
กูไม่มีอ่ะ
เดี๋ยวผมทิ้งของก่อน ขี่ม้าไหม
No no
เสื้อมันโปรเทคอะไร
เห็นอีกคนละ
รอผมก่อน ไม่รอเดี๋ยวพี่แมนตาย
มันอยู่ใต้ล่างเนี่ย
ไปไหนแล้วน่ะ
ไอตัวเดิมอะ สีทองอะ อุ้ยดาบไฟนะพี่ชิบหายแล้ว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 อุ้ยโดนลุมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ช่วยช่วยช่วย
แดก เอาสเต็งเหรอเอาสเต็งเหรอเอาสเต็งอีกเหรอ
ขอเสื้อมันขอเสื้อมัน โอเค
ดาบมันหายไปไหนวะ เคพีตัวละคนละตัวคนละตัว พี่มีดาบชับสามไฟอยู่เล่มหนึ่งเว้ย
กลับมาก่อน
ฮะคนละตัว
เฮ้ยพี่แมนไม่
ที่เหลือ
พี่แมนมันลุมผมมันลุมผมมันลุมผมจะตายเร็ว
เจอเหรอ โอ้ โทษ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 ไม่น่าทิ้งมาเลย เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ย
พี่วิ่งกลับมา เอ้ามันลุมที่ไหนอะมาตีกันอยู่นะ
โอเคหนีรอดแล้วหนีรอดแล้ว
กูกินแก๊ปก่อนนะดิ มึงรอดแต่กู ไม่แน่เว้ย
ตายไหมตายไหม
ไม่ตาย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 แต่ก็เลี้ยงไม่โตไม่ตายก็เลี้ยงไม่โต ยังไงยังไงวะมึงจะเอายังไงกับกูต้องการอะไรจากสังคมต้องการอะไรจากสังคม ขอพี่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 ขอ
ขอแก๊ปหน่อย ตัวนี้ผมขอ
เอ้ย
เอ้า
เย้
ไอ้ค่ะ
ไม่รู้พี่ฆ่ามั้ง5 คิวอ่ะพี่5 คิว
ผมสองเอ้ยผมคิวสอง
เค GG
ไหนไหนพี่แมนบอกว่าจะไม่เล่น Epic Club อีกต่อไปอะ
ไม่แน่ใจ
<laughs>
โอเคสำหรับคลิปนี้ก็
ชนะเฉย
ต้อง ขอขอบคุณคนที่มาดูด้วยนะครับ ก็ขอให้มีความสุขนะ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ว่าไว้แค่นี้ครับผม ไว้เจอกันได้ใหม่ใน part หน้า โอเคสำหรับคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ